สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ มาพบกับรายการไปกับมนุษย์ล้ออีกเสาร์แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้รายการไปกับมนุษย์ล้อกับผมเป๋คลองเตย ก็ได้มีโอกาสพาท่านผู้ชมตะเวนทำบุญและเที่ยวนะครับในจังหวัดปทุมธานีของเรา เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ผมพาท่านผู้ชมไปนมัสการหลวงพ่อโตองค์ใหญ่ แล้วก็รูปจำลองพระพุทธโสธรที่วัดโบสถ์วันนี้นะครับผมก็มาวัดข้างเคียงครับ และมีประวัติความสำคัญก็ มีความสำคัญระดับต้นๆในจังหวัดปทุมธานีนั่นคือวัดสิงห์ครับ อยู่ที่อำเภอสามโคกเช่นเดียวกันครับ นอกจากเราจะพาท่านผู้ชมมาชมความงามของวัดสิงห์แห่งนี้แล้ว ก็จะได้มีโอกาสมานมัสการนะครับ พระเดชพระคุณท่านเจ้าวาดวัดสิงห์นะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมติดตามผมเข้าไปเลยครับท่านผู้ชมครับมาการมาของคนพิการหรือผู้สูงอายุเนี่ยมีความสำคัญมากนะก็คือเรื่องอารยสถาปัตย์เพราะฉะนั้นผมก็จะได้มีโอกาสพาท่านผู้ชมที่เป็นคนพิการ หรือผู้สูงอายุไม่ต้องกังวลใจหมดความกังวลใจได้ โดยเฉพาะ ทางวัดแห่งนี้ พระเดชพระคุณท่านนะครับ เจ้าวาดวัดนั้นได้ทำ อารยสถาปัตย์หรือว่า friendly design ทางที่สำหรับคนพิการและผู้สูงอายุได้นี่ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไป นมัสการพระเดชพระคุณท่านนะครับ เจ้าวาดนะครับ เห็นนะมาคนเดียวผมก็ขึ้นได้ถอยหลังก็ได้ โดยที่แบบไม่ถอยไปเลย เพราะว่าการลาดเอียงแล้วก็ slope นี่ตรงตามอารยสถาปัตย์หรือว่า friendly design เลย เพราะฉะนั้นอีกครั้งหนึ่งสำหรับผู้สูงอายุและคนพิการที่อยากจะนะครับมา ทำบุญมาท่องเที่ยวก็เชิญเลยนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่นะท่านผู้ชมจะได้มีโอกาสพาท่านผู้ชมไปนมัสการพระเดชพระคุณท่านเจ้าวาดวัดสิงห์นะครับ ครับกราบนมัสการครับ พระเดชพระคุณท่านครับ รายการไปกับมนุษย์ล้อผมเป๋คลองเตยก็ได้มีโอกาสนะครับ พาท่านผู้ชมรายการมา ทำบุญ แล้วก็มาท่องเที่ยว เพราะว่าจังหวัดปทุมธานีโดยการนำของท่านพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างนะครับ เปิดให้เป็นจังหวัดท่องเที่ยว วัดสิงห์ก็ถือว่าเป็นวัดหนึ่งของจังหวัดปทุมธานีที่น่าท่องเที่ยว โดยเฉพาะวันนี้ผมได้รับความกรุณาจากท่านธนศักดิ์แป้นมุกหรือว่าพี่เล็กเป็นคนสามโคกได้มีโอกาสมาแนะนำนะ
ครับ
พระเดชพระคุณท่านวัดสิงห์นี่สร้างมานานแล้วใช่ไหมครับ
โอ้วัดสิงห์นี่ประวัติการก่อสร้าง ได้รับวิสุงคามสีมานะ
อืม
สมัยอยุธยาช่วงกลาง
ครับ
จนถึง ระหว่างช่วงกลางและช่วงปลาย
หลายร้อยปีครับพระองค์พระเดชพระคุณท่านครับ
ก็คือ ได้วิสุงคามสีมาเนี่ย พุทธศักราช 2210 ได้รับวิสุงคามสีมายกขึ้นเป็นวัดโดยสมบูรณ์
ครับ อืม
แต่ว่า พระประธานที่ศาลาดินเนี่ย นักวิชาการหลายคนหลายท่านก็เชื่อว่า
ครับ
จะเก่ากว่าพระประธาน ที่อุโบสถและวิหาร
อืมครับ
เพราะประธานที่อุโบสถและวิหารเนี่ย ถ้านับว่า ได้รับวิสุงคามสีมายกขึ้นเป็นวัดเนี่ยคือ230 354 ปี
โอ้นานแล้วครับท่านผู้ชม
ครับ
ถือว่า
354 ปีเนาะ
รายการไปกับมนุษย์ล้อก็ได้มีโอกาสพาท่านผู้ชมมานมัสการวัดเก่าแก่นะครับคู่บ้านคู่เมืองของคนสามโคก แต่พ่อแม่พี่น้องชาวนะครับชาวไทยทุกจังหวัดนะครับ สามารถมาเที่ยวได้ครั้งหนึ่งในชีวิตก็ได้มีโอกาสมาทำบุญไหว้พระที่วัดสิงห์แห่งนี้ สำหรับรายการไปกับมนุษย์ล้อกับผมเป๋คลองเตยแล้วก็พี่ธนศักดิ์แป้นมุกก็กราบ ขอบพระคุณท่านพระเดชพระคุณท่านนะครับ อยากให้ศีลให้พรหน่อยครับ
อ๋อเอา
อยากจะให้ทำอารยสถาปัตย์พวก ทางลาดลงโบสถ์อะไรจะได้สะดวกกับผู้พิการแล้วก็ คนชรา
ครับท่านผู้ชมนอกจากจะมาถ่ายรายการแล้วพี่เล็กซึ่งรับผิดชอบ ในการท่องเที่ยวก็ได้มีโอกาสฝากพระเดชพระคุณท่าน ได้ทำทางอะไรนะพี่เล็ก
ครับอารยสถาปัตย์นะครับเพื่อให้พี่น้องคนพิการหรือผู้สูงอายุนะครับจะได้มานมัสการ
สูงอายุ ครับ
ไหว้พระทำบุญนะครับเพื่อจะ
เนี่ยหลวงพ่อเนี่ยทางขึ้นเนี่ยน่ารักมาก
สืบทอดศาสนากันนะครับ
ระดับ slope อะไรมันได้หมดเลยครับ
ครับ
ครับ
แล้วก็อย่างที่พี่เล็กบอกถ้าข้างในถ้ามีงบประมาณหรืออะไรก็อยากจะทำให้กับคนพิการดึงคนพิการกับคนผู้สูงอายุเข้าวัด
ให้งบไม่เยอะครับ
จริงๆเรื่องนี้ก็เคยคิดเอาไว้
ครับ
ก็ฝากท่านวัฒนา
ที่อุโบสถวิหารเนี่ยไม่น่าจะ
ด้วยท่านวัฒนาดูแลวัดนี้อยู่
ครับผม ที่อุโบสถวิหารเนี่ย ทางวัดน่าจะไม่เหนือกำลังน่าจะพอทำไหว
ครับครับ
แต่ว่า ที่ศาลาดินซึ่งเป็นพระประธาน400 ปีเนี่ยก็ยังเล็งว่าเคยคิด เคยเห็นว่ามีลิฟต์แบบ
ยกคนพิการนะ
ลิฟต์ภายนอกนะ
ครับครับ
เพราะว่าในเขตโบราณสถานโดยเฉพาะหลวงพ่อโตเพชรเนี่ย มีญาติโยมมาหลายคนหลายท่านถ้าเจ้าหน้าที่วัดกับลูกพระลูกเณรอยู่เนี่ย จะช่วยพาขึ้นศาลาได้
อืม ใช่ใช่ครับผมครับ
แต่ว่าตอนที่ไม่มี ลูกพระลูกเณรหรือว่าเจ้าหน้าที่วัดอยู่เนี่ยโยมจะขึ้นไม่ไหว
ครับ ขึ้นลำบากนะ
แต่เคยเห็นว่ามันมี
ลิฟต์
ลิฟต์แบบว่าระดับไม่สูงมาก
ครับ
ซึ่งวัดเราเนี่ยเป็นโบราณสถานเก่า
ครับ
354 ปีเนี่ย เราไม่สามารถที่จะไปก่อสร้างหรืออะไรได้
ใช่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 
ต้องอยู่กรมศิลป์หมด
เพราะว่าต้องอยู่ในความควบคุมของกรมศิลป์
อ๋อใช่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 
แล้วก็อีกประการหนึ่งคือ ต้องไม่บดบังภูมิทัศน์ของวัด
ก็ใช่ใช่ถูกต้องแล้ว
แต่เนี้ยไอ้ลิฟต์ตัวเนี้ย มันสามารถติดตั้งกับพื้นได้เลย
ครับอ๋อ
ตั้งกับพื้นแล้วก็อย่างคนเฒ่าคนแก่ผู้สูงอายุมา
ครับ
ถึงก็ไม่ต้องนั่งรถเข็นแต่ว่า หัวเข่าไม่ดีเนี่ย แค่ไปยืนบนลิฟต์เนี่ยแล้วกดแค่ ขึ้นและลงเนี่ย ผมว่าจะอำนวยความสะดวกได้อันนี้เป็นแนวความคิดว่าในอนาคตถ้ามีโอกาสแล้ว
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมาก
เงินไม่สูงมาก
ครับ
ทางวัดพอจะสู้ไหวหรือมีใครจะ
ครับ
บริจาคติดชื่อติดอะไรเป็นเจ้าภาพให้ทางวัดเนี่ยก็ยินดี
ครับ ครับ ก็ขอฝากบอกคุณต่อเลยนะครับท่านผู้ชมครับ การมาวัดสิงห์เนี่ยเราก็ต้องมีคนพื้นที่ จะได้มีโอกาส แนะนำแล้วก็ทางรายการก็จะได้มีโอกาสสอบถามนะครับบุคคลอีกคนที่มีความสำคัญกับพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอสามโคกทุกคนที่มาสามโคกเป็นนักกิจกรรมหรือว่าเป็นนักเคลื่อนไหวอะไรก็แล้วแต่ต้องมาหาคนนี้เลยครับ ทางรายการก็ได้มีโอกาสพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับพี่เล็กครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่ธนศักดิ์แป้นมุกครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
หรือว่าพวกผมเรียกพี่เล็กรูปหล่อพี่เล็กบ้านอยู่แถวนี้เหรอครับพี่
ครับครับคุณเป๋คลองเตยครับก็วันนี้นะครับก็ได้รับเกียรตินะครับจากน้องรักผมนะครับคุณเป๋คลองเตยนะครับให้มาร่วมกิจกรรมนะครับเพื่อ
ครับ ครับ ครับครับ ครับ
การเรียนรู้นะครับแล้วก็สื่อสารออกไปให้พี่น้อง ชาวไทยทั้งต่างจังหวัด ทั่วประเทศ
ครับ
นะครับแล้วก็จังหวัดปทุมธานีนะครับ
สำคัญเลยครับพี่เล็ก
ครับจะได้ทราบ
พี่เล็กครับ เพราะว่าตามนโยบายของท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนี้เป็นสีฟ้าเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้ว
ครับ
นะวัดสิงห์ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่ชาวปทุมธานีน่าจะสักครั้งหนึ่งในชีวิตจะได้มีโอกาสมาที่นี่ใช่ไหมพี่เล็ก
ใช่ครับ
พี่เล็กบ้านอยู่แถวนี้เหรอครับพี่เล็ก
ผมมาซื้อบ้านอยู่ตรงฉัตรหลวง8นะครับ
ครับผม
ตำบลสามโคกอำเภอสามโคกนะครับจังหวัดปทุมธานีนะครับ
อ๋อครับ ครับ สามโคกวัดเยอะนะพี่เนาะวัดสำคัญสำคัญดังๆเยอะนะ
ใช่ครับ
เป็นเพราะอะไรครับวัดถึงเยอะครับตามยุคสมัยก่อน คนสามโคกส่วนใหญ่เป็นเชื้อสายชาวมอญใช่ไหมพี่
ใช่ครับแล้วคนมอญเนี่ยเขามาจากหงสาวดี
ครับ
นะครับแล้วก็มาจากมอตมะ
ครับ
มาจากพม่า นะครับก็ถือว่าคนมอญ
เป็นคนธรรมะธรรมโมเนาะ
ใช่เป็นคนที่
ถึง สร้างวัดเยอะมาก
ใช่มีจิตใจที่ดีงาม
ใช่
นี้ แล้วจังหวัดปทุมธานีของเราเนี่ยมีตั้ง191วัด
โอ้เยอะเยอะจริงๆนะฮะ
ครับ ใช่เฉพาะริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย40กว่าวัด
เยอะ มันสวยด้วยครับพี่เล็กทาง
ใช่
สองฝั่งฟากฝั่งของเจ้าพระยาเนี่ย
ครับ
แล้วก็กว้างแล้วก็วัดเรียง
ครับ
เยอะส่วนใหญ่ก็อยู่ริมน้ำเนาะพี่เล็กเนาะ
ใช่ครับแล้ว
มีทั้งหมด192เลยครับพี่เล็ก
191
191อ๋อครับ
แล้วตามประวัติศาสตร์เนี่ย จังหวัดปทุม ทางผ่านของทัพพระเจ้าตาก
ครับ
นะครับทัพพระเจ้าตากสินมหาราชก็พระองค์ทรงเสด็จทางน้ำนะครับสมัย
ครับ
ที่กรุงแตก 2310 เนี่ยก็เสด็จมาทางน้ำพร้อมทั้งไพร่พล
อืม
แล้วก็มารวบรวมพี่น้องชาวมอญ
อืม
นะครับที่มาในสมัยพระนเรศวรมาในสมัยพระนารายณ์ที่อาศัยอยู่สองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยนะครับแล้วตรงนี้ก็เป็น
ครับ ครับผมครับ ครับ
ชัยภูมิที่เหมาะนะครับที่เป็นที่พักทัพเช่นเดียวกันนะครับเพื่อจะรวบรวมชาวมอญ
อืม
นะครับเพื่อจะ กลับไปกู้กรุงศรีนะครับฉะนั้นเนี่ยมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์อย่างวัดเนี่ยก็สร้างขึ้นในสมัย อยุธยานะครับในสมัยใช่ใช่
วัดนี้นะครับวัดสิงห์นี่นะโอ้โห
ใน
ท่านผู้ชมเพื่อเป็นการออกรถออกชาติเดี๋ยวผมกับพี่เล็กเดินไปด้วยคุยกันไปด้วยเลยครับ
ครับ
ที่แรกที่มาวัดสิงห์แล้วที่พี่เล็กจะพาผมไปนะครับที่ไหนพี่
ก็เดี๋ยวไปดูนะครับเจดีย์พญากายก่อน
เจดีย์พญากาย
แม่ทัพมอญที่มีความสนิทคุ้นเคยกับ สมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยนะครับจาก
โอ้นี่ประวัติศาสตร์เลยนี่พี่เล็ก
ประวัติศาสตร์เลยนะครับ
งานไปครับท่านผู้ชมโอ้โห ผมมาถูกคนแล้วครับมาเป็นคนพื้นที่ด้วยเป็นคนสำคัญในจังหวัดปทุมธานีด้วยครับเป็นคนทำงานนะครับเคียงคู่นะครับท่านนายกอบจหรือว่าท่านพลเอกพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างนะครับพี่เล็กนะครับหรือว่าพี่ธนศักดิ์แป้นมุก ถ้ามีกิจกรรมที่ไหนพี่ธนศักดิ์นี่ก็จะไปร่วมกิจกรรมกับพ่อแม่พี่น้องชาวปทุมธานีทุกอำเภอและวันนี้ผมได้มีโอกาสมาเยือนที่ เขตอำเภอสามโคกผมก็ต้อง ให้เกียรตินะครับกับพี่เล็กหรือว่าพี่ธนศักดิ์อันนี้บูชาใช่ไหมพี่เล็ก
อันนี้พระศรีวลีนะครับก็ขอโชคลาภนะครับ
พระศรีวลีนะครับ อ๋อ
ที่ทางวัดได้
พี่เล็กภายในวัดนี่มันเหมือนแบบโบราณจริงๆเนาะ
จัดให้ โบราณครับ
เหมือนแบบสถาปัตยกรรมมันแบบไม่
ครับ
เหมือนคนสมัยก่อนเลยเนาะ
ครับผม
เหมือนสมัย
ตรงนี้ก็จะเป็น
อยุธยา
ศาลานะครับที่
อันนี้ศาลาใช่ไหมครับพี่อ๋อ
ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับจะมีพระพุทธรูป
ครับ
ปางมารวิชัยนะครับนั่งอยู่ด้านบนนะครับ
นี่พี่เล็กฝากด้วยนะครับพี่เล็กทางอารยสถาปัตย์
เดี๋ยวท่านอาจารย์จะทำอยู่แล้ว
ครับผมอ๋อโอเค เดี๋ยวผม
เสมาเก่า
นี่นะ
ครับ
สักทีครั้งหนึ่งในชีวิตได้มารูปเสมาแล้ว
ครับ ครับ
ของวัดสิงห์แห่งนี้
สมัยก่อนเนี่ยการ เวียนรอบ เสมาเนี่ยก็ถือว่า คนมีบุญนะครับที่จะได้เข้าในพระอุโบสถเพื่อบวชสืบทอดศาสนานะครับ
คนสมัยก่อนเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
นี่เข้าทางนี้ใช่ไหมพี่เล็ก
เนี่ยก็จะมีต้นสตือเห็นไหมต้นสตือใหญ่สมัยก่อนเนี่ยเขาเอา
นี่ป่ะพี่ใช่วันไหน
ใช่
โอ้โห
เขาจะเอาใบสตือเนี่ย
ครับ
ไปต้ม อาบน้ำเวลาเด็กออกหัด
โอ้โหพี่เล็ก ดูเหมือนขลังจังเลยฮะท่านผู้ชมครับดูฮะ
เนี่ยเจดีย์พญากายนะครับก็มีใช่ครับเป็นแม่ทัพมอญเสร็จแล้วก็มาบวช
เจดีย์เก่า นี่ใช่ไหมพี่ โอ้ ผม พี่เล็กขนลุกพี่เล็ก
เสร็จแล้วท่านก็มาบวชนะครับก็
ครับ
เป็น ผู้ที่ทำนุบำรุงพระศาสนาหรือ ก่อสร้างวัดขึ้นมาใหม่นะครับตรงนี้
พญากายนี่คือเป็นข้าราชบริพารใช่ไหมพี่ ที่มาสร้างเนี่ย
มากับทัพพระเจ้าพระเจ้า ตากสินนะครับ
อ๋อ
อันนี้ นะครับตรงนี้ก็เป็นโบสถ์มหาอุดนะครับก็จะมีพระพุทธรูปเก่าแก่มากนะครับปางมารวิชัยนะครับ
โอ้ท่านผู้ชม นี่ครับ ท่านผู้ชมก็
เขาเรียก
เข้าไปนมัสการแล้วครับข้างในนะครับ
โบสถ์มหาอุดนะครับเนี่ยก็จะปลุกเสกนะครับสมัย โบราณเนี่ย
ครับ
นะครับก็ ถือว่า
นี่เก่าแก่เหมือนกันไหมพี่เล็ก
เก่าแก่
อ๋อ
นะครับมหาเถรคันช่องเนี่ย
โอ้ได้ยินพี่เคยได้ยินนะ
เขาปลุกเสก วัตถุมงคลเนี่ย เป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ยึดเหนี่ยวนะครับสำหรับพี่น้อง ชาวไทยเชื้อสายมอญหรือชาวมอญที่ออกรบ
ครับพี่เล็กครับ
นะครับ
พี่เล็กผมเหมือนผมมาอยุธยาเลยพี่
นี่เห็นไหมโบสถ์หลังเนี่ยเขาเรียกว่าโบสถ์มหาอุด
นี่ฮะท่านผู้ชมนี่ทำไงโอ้โหวิว
เนี่ย ก็จะเป็น
สุดยอดฮะ
ทรงเขาเรียกว่า
ทรงอะไรพี่ทรงอะไร
คล้ายๆกับฐานสำเภา
อ๋อฐานสำเภานะอ๋อ
อันนี้นะครับก็ดูไว้ ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นเจดีย์นะครับเวลาที่ คนสำคัญเนี่ย
ครับ
เกี่ยวกับทางประวัติศาสตร์นะครับก็จะ สร้างเจดีย์นะครับอันนี้เป็นเจดีย์ย่อมุมไม้12นะครับที่อยู่ด้านหน้าที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ
อืม ครับอ๋อ
เจดีย์ย่อมุมไม้12เนี่ยก็จะมีในวัดพระศรีสรรเพชญนะครับที่จังหวัดอยุธยา
อืม
นะครับหรือว่ากรุงธนบุรีกรุงเทพมหานคร นะครับอันนี้ก็เป็น
อืม
สิ่งที่ โบราณได้สร้างไว้ให้เป็นมรดกกับลูกหลานนะครับ
อืม
อันนี้เป็นอิฐมอญนะครับเป็นอิฐมอญขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ยังมีอิฐ8รูอีกที่นี่นะครับ
อืม อันนี้อิฐมอญเหรอพี่
อิฐมอญ
อันนี้ของเก่าแก่ไหมพี่เล็ก
เก่าแก่เลย
ท่านผู้ชมตามมาดูเลยมาดู
เนี่ย
อิฐเลยฮะนี่
คนมอญสมัยก่อนเนี่ยเขาก็มี
ปกติอิฐไทยเนี่ยมันจะเล็กๆนะฮะก็นี่อิฐเบลอเลยฮะนี่อันนี้ไม่ใช่มาทำเพิ่งทำ10
ใช่ ใช่
ปี20 ปีฮะอันนี้หลายร้อยปีนะครับพี่ท่านผู้ชมฮะดูฮะ
นี่แหละ เขา
ดู
เอาดินตรง ริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่เป็นหาดทรายเนี่ยมีทรายผสมมันผสมก็แกบหญ้ามาเผาเอาแกบเผา
นี่นะ
นี่ละอิฐมอญนะครับ
อิฐมอญ
<laughs> นี่สิ่งสำคัญทางประวัติศาสตร์ของเราเนี่ยเยอะนะครับแต่วัดสิงห์นี่นะครับโบสถ์ฐานสำเภานะครับฐานสำเภาก็
มีพระ
มีพระ
องค์ใหญ่อยู่ข้างในเนาะพระบูชา
มหาอุด โบสถ์มหาอุด
ครับ ผมมาวันนี้ถ้าไม่ได้พี่เล็ก แนะนำก็งงหมดเลยแต่ว่า
<laughs>
ท่านผู้ชมที่มาชมรายการนะท่านผู้ชมเข้ามาแล้วก็จะอึ้งเลยครับเราเหมือนแบบ
จะมี
ย้อนยุคกลับไปสมัย
ย้อนยุค
อยุธยาตอนปลายๆเลย
ครับ
นะครับ นี่ฮะนี่ฮะ
ทั้งประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมนะครับ
ไปเลย
นี่มีขโมยลักขุดเจดีย์นะครับแต่ว่าก็เอามาคืนหมดนะครับเพราะว่า
เนาะ
คนที่เอาไปแล้ว
เรียบร้อยทุกคนนะพี่เล็ก
นะครับมีอันเป็นไปหมดนะครับ
ทุกคนแหละพี่เล็ก
ท่านผู้ชมจะเห็นว่าเป็นเจดีย์ขนาดใหญ่นะครับแสดงว่าวัด
โอ้ อย่างที่พี่เล็กบอกตะกี้ต้องน่าจะมีอัฐิของบุคคลสำคัญ
ใช่ครับ
ในกองทัพนะครับ
ใช่ นะฮะตรงนี้ก็ถือว่าเป็น โบราณสถานทางประวัติศาสตร์นะครับของจังหวัดปทุมธานี
ครับ
นะครับนอกเหนือจากนั้นนะครับก็ยังมีเตาโอ่งอ่าง นะครับที่เป็นสัญลักษณ์ นะครับของอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีอีกที่หนึ่งนะครับ
พี่เล็กจะพาไปดูใช่ไหมเนี่ย
ใช่นะครับเดี๋ยว
เตาโอ่งอ่าง
ผมจะให้ท่านสท
ครับ
เพชรนะครับสท ของเทศบาล
มาเลยครับพี่สวัสดีครับ
นะครับได้พูดคุยกับ
พี่สอเพชร พี่สอทอมานี่เลยครับพี่
ท่านผู้ชมสักหน่อยนะครับเพื่อ
ครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเราคนบ้านๆนะครับเราคนบ้านๆ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับเราถือว่า เรามาที่นี่ครับผมมาที่นี่เพราะ อยากได้ความรู้
เสาหงส์เนี่ยที่คู่กับวัดมอญคือมอญเนี่ย ที่อพยพมาอยู่ในประเทศไทยเนี่ย
เสานี่เหรอพี่
ก็จะมาสร้างเสาแล้วก็สร้างหงส์อยู่บนเสา ทำ
นี่เหรอครับ
ครับผมเนี่ยแหละเสาหงส์
เล็กดูเลยดีกว่าพี่เล็ก
เป็นสัญลักษณ์ของมอญ
ค่ะ
พี่เล็กเลยนะ
แล้วก็จะมีธงตะขาบแต่ ตอนนี้มันขาดลง คือถ้าสงกรานต์เนี่ยเราก็จะทำขึ้นไป ห้อยเป็น
แต่สงกรานต์เราไม่ได้จัดมา 2-3 ปีแล้วนะพี่นะ
ใช่
โควิดนะ
ใช่ครับโควิด
เนี่ยเห็นไหม
นี่ฮะท่านผู้ชมนี่
ก็จะมีลายกระจัง
ครับ ตัวหงส์ก็ปีกหลุดหางหลุดหมดแล้วครับ
แล้วก็
2 ปีแล้วไม่ได้จัดมา
เดี๋ยวก็ต้องมา
แต่เสานี้มีตั้งแต่โบราณเลยใช่ไหมพี่
ครับโบราณนะคือ
โบราณ พวกนี้จะเป็นไม้เคี่ยม
ใช่ถ้ามันผุพังเขาก็จะสร้างกันขึ้นมาไม่ให้ขาด
ครับ
ที่เป็นวัดมอญนี่เขาจะมีตลอด
ครับ
นะครับคือเป็นสัญลักษณ์ของเขา
นี่ฮะท่านผู้ชม ความเก่าแก่ก็อยู่ที่วัดสิงห์แห่งนี้นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมท่านใดก็บอกอีกครั้งว่าถ้าท่านผู้ชมต้องการมานมัสการมาทำบุญหรือว่ามากราบพระเชิญครับที่วัดสิงห์
ครับ
อยู่พี่เพชรที่วัดสิงห์แห่งนี้ตั้งอยู่ที่ไหนนะพี่
ตำบลสามโคกหมู่ 4
ตั้งอยู่ที่ตำบลสามโคกหมู่ที่2ฮะหมู่ที่2ตำบลสามโคกอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานี
มาง่ายด้วยนะพี่เนาะ
มาง่ายครับ
มาง่ายมาง่าย
อ๋อครับ
มาง่าย
อยู่หมู่ที่2ตำบลสามโคกอำเภอสามโคกนะครับแล้วทำไมเขามีข้างหน้าทำไมเขามีต้นยางอะพี่เล็ก
ท่าน ครับสมัยโบราณเนี่ย
ครับ
การสัญจรไปมาเนี่ยเขาใช้เรือ
ใช่ใช่ใช่
นะครับฉะนั้นเนี่ยแต่ละวัดละวัดเนี่ยเขาจะมีต้นยางนา
ครับ
ครับเขาก็จะเอาสิ่วไปเจาะแล้วก็เอาไฟลนเอาน้ำมันยางเนี่ยมา
โอ้น้ำมันมันจะออกจากต้นยางเลยเหรอพี่อ๋อ
ใช่เอามาผสมกับชันผสมกับปูนแล้วก็ยาเรือ
อ๋อ ยาเรืออ๋อ
เพื่อจะได้
มีความคงทนใช้งานอ๋อ
ออกบิณฑบาตบ้างอะไรบ้างอย่างนี้พระภิกษุสงฆ์ก็ใช้เรือนะครับ
อ๋อ อ๋อถึงว่าคนสมัยก่อนเขาปลูกต้นยางเยอะ
ใช่แล้วก็จะมีกิจนิมนต์ต่างๆทางเรือ
อืม
นะครับพวกนี้สูญหายไปหมดเพราะไม่มีใครมาสืบทอดแล้วก็ไม่มีใครมาเรียนรู้
สามโคกก็มีพี่เล็กนี่แหละ
ฉะนั้นการเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ทางวัฒนธรรมนะถือว่าสำคัญนะครับที่จะ ทำให้เข้ากับสังคมยุคใหม่ได้นะครับ
นี่เราจะไปไหนกันต่อพี่เล็กไป
เดี๋ยวผมจะพา คุณไปดูเตาโอ่งอ่างนะครับเป็นสัญลักษณ์ของเมืองสามโคกของเรานะครับตรงนี้ก็
อะไรนะ อ่า เตาโอ่งอ่างใช่ อืม อ
มี
ยู่ภายในวัดไหมพี่หรือว่า
อยู่ข้างนอก
อ๋ออยู่ข้างนอกเป็น
อยู่ข้างนอกเดี๋ยวก็จะเอารถไปดีไหมเดี๋ยวท่านไปหาหลวงพ่อ
ครับใช่
ไม่ไกล
กด Google เข้ามาเดี๋ยวสิริพามา
สิริพา
<laughs> สิริพามา
ตะกี้สิริก็พาผมมา พาพี่เล็กไปดูคลองโอ่งอ่าง
อ่า
ได้
เล็กนี่เดี๋ยวเรามาที่พี่เล็กสถานที่สำคัญที่หนึ่งในสามโคกอะไรนะพี่
เป็นสัญลักษณ์ของเมืองสามโคก เขาเรียกว่าเตาโอ่งอ่าง
อ๋อนี่เตาเหรอพี่เตาโอ่งอ่างนะครับ
เตาโอ่งอ่าง นะครับ
นี่ต้องมาให้ท่านผู้ชมดูฮะคนพิการมาได้ฮะทางก็มาง่ายนะครับ
อันนี้เป็นตุ่มสามโคก
นี่นะ
ตุ่มสามโคก
โอ้ยังไม่ถึงเตาเลยพี่
ยังไม่ถึง
อ๋อเนี่ยท่านผู้ชมผมพามาดูตุ่มก่อน
นี่ตุ่มสามโคก เนี่ยไอ้ดินตุ่มสามโคกเนี่ยเข้าดินจากคลองควายเป็นดินที่ละเอียด
ในตุ่มสามโคก อืม อืม ครับ
ก็สมัยก่อนเขาเรียกว่าดินคล้ายๆดินขุยปูนะครับ
ครับ
ก็เอามาปั้นแล้วก็เผา เนี่ย
อันนี้แสดงว่าสร้างมานานมากเลยนะพี่เล็ก
อันนี้นานแล้ว
ใช่ไหม
ครับเป็นสัญลักษณ์ของเมืองสามโคกเรา
อืมอืม
นะครับเดี๋ยวจะพาไปทางนู้นนะครับทางนู้นมีอารยสถาปัตย์นะครับที่
อารยสถาปัตย์ใช่แฮะ ถูกใจเลยพี่เล็กนี่
จะเข้าไป
ถูกใจคนพิการเลยครับถูกใจคนพิการ
ใช่
มาต้องดูอย่างแรกคือเรื่องอารยสถาปัตย์ท่านผู้ชมครับ
ใช่ใช่
เรื่องอารยสถาปัตย์นะครับ
สำคัญครับสำคัญเพราะว่าเดี๋ยวนี้
สำคัญมากจริงนะพี่เล็ก
ไม่ว่า
ผู้สูงอายุเยอะขึ้นเพราะเมืองเราจะเข้าสู่ยุคผู้สูงอายุแล้วพี่เล็ก
แล้ว ใช่ใช่จังหวัดปทุมธานีเนี่ย เข้าสู่วัยสูงอายุแล้วนะครับเพราะว่าอาหารการกินยารักษาโรค
โอ้
นะ
พี่เล็กเข้าสู่ยัง
เข้าแล้ว
ได้เงินเดือนยัง
ยังไม่ได้ครับ
ยังไม่ได้เงินเดือนนะ ท่านผู้ชมครับ
นะ เนี่ย
นี่มีทางอารยสถาปัตย์นะฮะท่านผู้ชม
สิ่งสำคัญเลย
นี่ผมพาท่านผู้ชมมานี่ก็ต้องมา
นะครับ
สำรวจแล้วก็มาขึ้นโอ้โหไม่เสียกรุงแน่นอนได้แล้วครับมาดูได้ฮะท่านผู้ชมมาดูอะไรนะพี่
แน่นอนนะครับไม่เสียกรุง เตาโอ่งอ่างอันนี้ตรงนี้เป็นที่เขาเผา
เตาโอ่งอ่าง
เครื่อง เขาเรียกว่าสมัยโบราณเนี่ยการที่ว่าเราวัสดุเรา พวกสแตนเลสพวกอะไรต่างๆยังไม่มีเขาใช้เป็นโอ่ง
อืม
สำหรับใส่น้ำบ้างนะครับ
อืม
ข้าว หม้อ เขาเรียกว่าหม้อที่ไปทำ เกี่ยวกับพวกข้าวแช่เครื่องสงกรานต์อะไรพวกนั้นนะฮะ
อ๋อ คือภาชนะพูดง่ายเนาะพี่นะ
เรียกว่า ภาชนะ
ภาชนะซึ่งสมัยก่อนไม่มีพวกอลูมิเนียมไม่มีสแตนเลส
ที่ทำ ใช่ทำจากดินเผา
ครับเมื่อก่อนก็ต้องทำจากดินเผาอย่างเดียวเลย
เห็นไหมฮะ ก็แต่ก่อนนี้มี 3เตา
ดินจากไหนนะครับพี่เล็กตะกี้อย่างที่พี่เล็กบอกผม
ดินจากคลองควาย
ของควายนะ
นะฮะ
อืม
ส่วนอิฐพวกนี้ก็มาจากแม่น้ำเจ้าพระยาที่บอกว่า
อืม
ตรงที่มีหาดทราย ว่าเดือน4เดือน5เนี่ยหาดทรายก็จะโผล่เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกที่
พี่เล็กอากาศเย็นสบายจริงๆเลยอ่ะ
เย็น
อากาศเย็นครับท่านผู้ชม เดี๋ยวต้องพาท่านผู้ชมนะครับ
นี่
ถ้ามีโอกาสมาเลยครับนี่แผนที่ฮะนี่แผนที่ภายในอันนี้เป็นผมถือว่าเป็นอนุสาวรีย์ได้นะพี่นะ
ดูเลย มีหมดเลย เขาจะอธิบายรายละเอียดต่างๆอยู่ในนี้หมดื
อ มอืมอืม
นะครับประวัติความเป็นมาเป็นไปนะครับของ
อืม
เมืองสามโคกเรานะฮะ
อืมรถใครเนี่ยพี่เล็กสีเหลืองไม่ใช่ของเราเนี่ยของผมสีแดงของผมสีแดง
นั่นไม่ใช่ <laughs> ของเรานี่สีแดง
<laughs> เนี่ยรายการไปกับมนุษย์ล้อกับผมเป๋คลองเตยเนี่ยจะพาท่าน ไป ว่าจะไปทางแถววัดสายไหมอะพี่วัดสายไหม
อ๋อ
นั่นคนเยอะแล้วช่วงนี้มันโควิด
อืม
เยอะเราก็ต้องระวังก่อนแล้ววันนี้ได้มีโอกาส
เดี๋ยว
นะครับ ประสานงานกับพี่ธนศักดิ์หรือว่าพี่เล็กของเราเนี่ย
ที่ปรึกษานายก
ว่าจากที่ปรึกษาของท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างว่าเป๋ถ้าสมมุติอยากจะหาวัดที่สวยงามมาที่วัดสิงห์
อืม
ก็ได้รับเกียรตินะครับจากพี่เล็กนะครับ
อืม ครับ
หรือว่าพี่ธนศักดิ์นะครับที่ปรึกษานายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดได้ ให้ความกรุณากับรายการไปกับนุชล้อ
ครับ
เสาร์หน้าผมจะพาไปที่ไหนอยากจะให้ท่านนะครับให้ท่านผู้ชมติดตามรายการสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณพี่เล็กมากนะครับ
ครับครับขอบคุณครับ
มีอะไรให้ทางรายการรับใช้เรียกใช้งานได้เลยครับเพราะว่าพี่เล็กคนนี้เจอท่านนายกที่ไหนก็จะเจอพี่เล็กเพราะพี่เล็กเป็นคนทำงานเพราะฉะนั้นสำหรับอาทิตย์นี้เสาร์นี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ดูรายการไปกับมนุษย์ล้อ
ครับยิน ครับ ครับ
โชคดีสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ